ขาดแคลนข้าวปี 2462 ไทยวิกฤตผลผลิตเหลือแค่1 ใน 5 ต้องหุงข้าวปนกลอยปนมัน ภาพ ทำนาที่สาทร ขาดแคลนข้าว วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อปี 2462 ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดประเทศที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอย่างไทย ซ้ำยังมีความรุนแรงจนทางการต้องมีคำสั่งห้ามส่งออกข้าว และห้ามเคลื่อนย้ายของออกจากบางพื้นที่ที่มีปริมาณข้าวน้อยมาก ด้วยเกรงจะเกิดความอดอยาก สาเหตุขององค์การขาดแคลน ปัญหาการเกษตรของไทยที่พึ่งพิงธรรมชาติเป็นหลัก เมื่อธรรมชาติไม่อำนวยความเสียหายก็เกิดขึ้นปัญหาข้าวปี 2462 ก็เช่นกันเมื่อเดือนตุลาคมพฤศจิกายนปี 2460 เกิดอุทกภัยใหญ่ขึ้นในหลายมณฑลทางภาคเหนือและภาคกลาง เรียกกันทั่วไปว่า น้ำท่วมปีมะเส็ง บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรเสียหายแก่ประชาชนเป็นอย่างมาก ภาพ น้ำท่วมกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2460 บริเวณหน้าพระบรมรูปทรงม้า พื้นที่ในกรุงเทพมหานครมีน้ำท่วมขังในวันถวายบังคมพระบรมรูปทรงม้า ประชาชนต้องใช้เรือเป็นพาหนะมีการประกวดและแข่งเรือณพระลานพระบรมรูปทรงม้าด้วยระดับน้ำสูงสุดเดือนพฤศจิกายนสูงถึง 1.87 เมตร ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารเพราะน้ำท่วมอย่างรวดเร็วไม่มีผู้ใดสะสมเสบียงอาหารไว้ล่วงหน้า หลังจากนั้นปี 2461 ที่คาดว่าจะเพาะปลูกได้ตามปกติ แต่ก็กลับมาเผชิญกับปัญหาภัยแล้ง สถานการณ์ข้าวปี 2462 การขาดแคลนข้าวนี้รุนแรงเพียงใด ต้องดูจากผลผลิตข้าวของมณฑลต่างๆทั่วประเทศปกติมีประมาณ 24 ล้านหาบแต่ในปี 2462 มีผลผลิตเหลือเพียง 4.5 ล้านหาบที่เพียงพอแค่การบริโภคในประเทศ พื้นที่ปลูกข้าวสำคัญเช่นมณฑลอยุธยาที่เคยมีผลผลิตข้าวปีละประมาณ 11 ล้านหาบปี 2462 กลับมีผลผลิตเพียง 900,000 หาบ มณฑลนครชัยศรีมีผลผลิตข้าวปีละประมาณ 3.5 ล้านหาบปี 2462 เหลือเพียง 500,000 หาบและอื่นๆ ภาพ ชาวนาในจังหวัดอุดรธานีขณะกำลังนำข้าวมาสีในโรงสีภาพถ่ายช่วงก่อนพ.ศ.
2500 ค.ศ. 1957 เพื่อควบคุมและจัดการเรื่องนี้ทางการได้จัดตั้ง คณะกรรมการกับตรวจตราข้าว มีกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เป็นประธานกรรมการ และมีเจ้าพระยายมราช พระยาอินทรมนตรีศรีจันทกุมาร พระยามโนปกรณ์นิติธาดา นายวิลเลียมสันที่ปรึกษากระทรวงการคลังและนายเกรแฮมที่ปรึกษากระทรวงเกษตราธิการเป็นกรรมการ จากเดิมที่การส่งออกข้าวไปจำหน่ายต่างประเทศเป็นไปโดยเสรี เมื่อเกิดปัญหาข้าวขึ้นมางานแรกของคณะกรรมการชุดนี้จึงได้แก่ การปิดและกักกันข้าวที่จะออกนอกประเทศ หรือการห้ามส่งออกข้าว นั่นเองเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2462 โดยข้าวที่ทำสัญญาและขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2462 สามารถส่งออกได้ซึ่งมีจำนวนถึง 16 ล้านหาบ สาเหตุที่ต้องห้ามส่งออกข้าวด้วยเกรงว่าปริมาณข้าวภายในประเทศจะไม่เพียงพอสำหรับประชาชน เนื่องจากผลผลิตปี 2562 มีปริมาณน้อยดังที่กล่าวไปแล้ว ขณะเดียวกันตลาดต่างประเทศเวลานั้นมีความต้องการข้าวในปริมาณมาก เพราะเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พ.ศ. ศาลา 2457 ถึง 2461 เพิ่งยุติราคาข้าวจึงค่อนข้างสูงและอาจส่งผลต่อราคาในประเทศซึ่งก็เป็นดังคาดราคาข้าวในประเทศปี 2461 หาบละ 9 บาท 6 สตางค์ ปี 2462 ขึ้นเป็นหาบละ 19 บาท
ครับ
27 สตางค์
ไม่ให้เข้าแล้วทางโน้นไม่เข้า
นอกจากนี้เพื่อช่วยให้ข้าวในประเทศมีเพียงพอและราคาถูกลง
ครับ
คณะกรรมการจึงห้ามมิให้นำข้าวออกจากพื้นที่ 6 มณฑลที่มีผลผลิตข้าวในปริมาณต่ำได้แก่มณฑลสุราษฎร์
ไม่เหมือน
มณฑลราชบุรี มณฑลพิษณุโลก มณฑลมหาราช มณฑลนครราชสีมาและมณฑลนครสวรรค์ ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวถึงกับต้องใช้กลอย มันเทศ กล้วยดิบ ลูกปลงต้มปนกับข้าวที่กิน ผลที่ตามมา การห้ามส่งออกข้าวที่เกิดขึ้นส่งผลให้ขาดรายได้จำนวนมากทันที นอกจากนี้ยังทำให้ปีงบประมาณ 2463 รัฐต้องขาดดุลการค้าถึง 69.2 ล้านบาทจากที่ปีงบประมาณ 2461 เกินดุลอยู่ราว 59 ล้านบาท มาตรการห้ามส่งออกข้าวยังส่งผลให้ไทยสูญเสียตลาดค้าข้าวให้กับประเทศผู้ผลิตข้าวอื่น ทำให้เกิดการถดถอยทางเศรษฐกิจและภาวะขาดแคลนเงินสำหรับใช้จ่ายของรัฐบาลช่วงปลายรัชกาลที่ 6 ทั้งหมดเป็นผลกระทบอันเกิดจากการขาดแคลนข้าว ปี 2462